สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของน้องขวัญพาบ้านนะคะ เราพบกันใน EP ที่ 260 นะคะ ในวันอังคารที่ 4 มีนาคมนะคะ วันนี้เราพบกันในวันอังคารนะคะ สำหรับ EP 260 นะคะ เป็น EP ปัจจุบันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้พี่ๆลองเปิดใจเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปของน้องขวัญพาบ้านดูก่อนนะคะ ไม่ซื้อไม่เช่าไม่บูชาไม่เป็นไรนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเปิดใจเข้ามานะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาแล้วนะคะ พี่อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะคะ เนื่องจากน้องขวัญพาบ้านลงคลิปไม่เป็นเวลานะคะ อันนี้น้องต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แต่หากถ้าพี่กดติดตามนะคะ พี่จะไม่พลาดทุกๆ EP เลยนะคะ ที่น้องลงคลิปนะคะ เพราะว่าจะมีการแจ้งเตือนไปหาลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าติดตามช่องของน้องขวัญพาบ้านนะคะ ช่องทางการติดต่อน้องได้แปะไว้แล้วนะคะ คือ 0866795644 นะคะ และสามารถทัก ID Line ขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ขนาดลงคลิปภาพไม่ชัดเจนเหรียญไหนไม่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าสามารถขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางลูกค้ามั่นใจว่าได้รับของอย่างแน่นอนนะคะ น้องบวกเพิ่ม 50 บาท หากลูกค้าสะดวกโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ และร้านของเรานะคะมีทั้ง เหรียญคณาจารย์นะคะ เครื่องรางของขลังต่างๆนะคะ มีทั้งเก่าบ้างใหม่บ้างนะคะ บางเหรียญน้องทราบที่มาบางเหรียญน้องไม่ทราบที่มานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องเน้นย้ำมาโดยตลอดนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาชมไม่ต้องใจร้อนนะคะ ค่อยๆดูค่อยๆชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เลือกเอาให้ชอบเลือกเอาให้ถูกใจนะคะ และวันนี้น้องก็มีพาบ้านมาแนะนำทั้งหมด 38 รายการนะคะ มีมา 38 รายการ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ น้องขอแนะนำรายการแรกเลยนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง รายการแรกนะคะ รายการแรกวันนี้น้องขอแนะนำเป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อรายการแรกแบบนี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อขอมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อขอมหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ หล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย นี่ รายการแรกนะคะ เป็นหล่อเก่าๆเดิมๆหล่อโบราณแบบนี้นะคะ หลวงพ่อขอมนะคะ รายการแรกเปิดประเดิมอยู่ที่ 400 400 นะคะ รายการที่2นะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับกล้องใหม่นะคะ ลูกค้า นี่ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ของหลวงพ่อบุญมีนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ของหลวงพ่อบุญมีนะคะ ออกวัดเขาสมอคอนนะคะ เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ เป็นเหรียญกระไหลทองสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ พระครู อาทรสิกขกิจนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระไหลทองหิ้งๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ รายการนี้500 500นะคะ หลวงพ่อบุญมี 500รายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อว่านนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อว่านนะคะ อัดมวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูผิวดูเนื้อนะคะ ดูผิวดูเนื้อดูก่อนนะคะ เหรียญไหนภาพไหนไม่ชัดเจนลูกค้าสามารถทัก ID Line ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะ รายการที่3 300 300นะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นพระพุทธชินวงศ์นะคะ ของหลวงพ่อโศก หลวงพ่อโศกนะคะ ออกวัดปากคลองบางครกนะคะ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย สวยดีเก่าดีนะคะ ลูกค้าสวยดีเก่าดีแบบนี้เลย เป็นห่วงเชื่อมนะคะ รายการนี้เป็นห่วงเชื่อม พระพุทธชินวงศ์นะคะ ของหลวงพ่อโศก ออกวัดปากคลองบางครกนะคะ นี่นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานยกช่อฟ้าปากคลองนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นสิงห์สามขวัญนะคะ เป็นสิงห์แกะสามขวัญนะคะ ใต้ฐานมีลงรอยอักขระลายยันต์แบบนี้นะคะ แต่ว่าน้องมองให้ได้แค่นี้นะคะ เป็นสิงห์สามขวัญด้านหลังมีผ้าจีวรแบบนี้นะคะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลย เรียมใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้นะคะ เป็นสิงห์แกะสามขวัญแบบนี้นะคะ สวยๆคลาสสิก รายการนี้500 500นะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นเหรียญหล่อนะคะเป็นเหรียญหล่อ นี่ เนื้อหารายละเอียดดังนี้นะคะเนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะอักขระลายยันต์ชัดเจนแบบนี้นะคะ อักขระลายยันต์ชัดเจนแบบนี้รายการนี้300 300นะคะรายการนี้นะคะหลวงพ่อแดง รายการที่7นะคะ รายการที่7เป็นตะกรุดนะคะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลยนะคะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะลูกค้าใส่กรอบให้แบบนี้นะคะเดี๋ยวน้องวัดขนาดให้นะคะ มีความยาวอยู่ที่6เซนครึ่งนะคะ มีความยาวอยู่ที่6เซนครึ่งนะคะตะกรุดไม่ทราบที่รายการนี้300นะคะใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ รายการที่8นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะ นี่รายการที่8นะคะอ๋อหลวงพ่อแจ่ม ขออภัยนะคะลูกค้าเหรียญหลวงพ่อแจ่มนะคะนี่เป็นเนื้อนิกเกิลนะคะเป็นเนื้อนิกเกิล ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะอยากเก็บสะสมเก็บไว้บูชาได้นะคะ ออกวัดวังแดงเหนือนะคะจังหวัดอยุธยานะคะด้านหลังค่ะ รายการนี้300 300นะคะ เหรียญไหนรายการไหนภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการเลยนะคะลูกค้า รายการที่8นะคะ รายการที่9รายการที่9เป็นเท้าจตุเทวานะคะ เป็นเหรียญเท้าจตุเทวานะคะเป็นเหรียญสแตมป์แบบนี้นะคะออกวัดหน้าต่างนอกนะ ด้านหลังเป็นยันพระแบบนี้นะคะด้านหลัง นี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะเป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆแบบนี้เลยเป็นเท้าจตุเทวานะคะลูกค้า ออกวัดหน้าต่างนอกนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆแบบนี้นะคะด้านหลังค่ะ รายละเอียดด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะรายการนี้300 300นะคะ รายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะออกวัดเชิงเลน เป็นเหรียญลงยาหลวงปู่ไข่นะคะออกวัดเชิงเลน เนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะเนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย มีการลงอักขระลายยันต์แบบนี้นะคะ หลวงปู่ไข่ออกวัดเชิงเลนนะคะ เหรียญไม่หนานะคะเหรียญไม่หนาเหรียญบางๆด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบ นี่นะคะ รายละเอียดด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่11นะคะ รายการที่11เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ เป็นเหรียญเสมาเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ด้านหลังเป็นรูปหลวงปู่สุขนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้นะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย ช่องทางการติดต่อน้องได้แปะไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ ลูกค้า แล้วเดี๋ยวน้องทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ และร้านของเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ คุณลูกค้า ใบหน้าท่านชัดๆนะคะ หลวงปู่สุขนะคะนี่ สวยๆคลาสสิกนะคะ สวยๆคลาสสิกนะคะ รายการนี้ 400 400นะคะ รายการที่12นะคะ รายการที่12เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญบางๆนะคะ เป็นเหรียญบางๆ เหรียญไม่หนาเลย นี่นะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ กดถูกใจให้เป็นกำลังใจกับแม่ค้าคนละ1ไลค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ รายการที่12นะคะ นี่เหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายละเอียดด้านหลังค่ะ นี่นะคะ รายละเอียดด้านหลัง รายการนี้400 400นะคะ รายการที่13นะคะ รายการที่13เป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะคะ ออกวัดอัมพวัน หลวงพ่อหลุ่นนะคะ อักขระลายยันตามนี้นะคะ อักขระลายยันตามนี้เลย ด้านหลังค่ะ เนื้อหาด้านหลังนะคะ มีอักขระลายยันยังพอมองเห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ ด้านหลัง รายการนี้ออกวัดอัมพวันนะคะ หลวงพ่อรุ่นนะคะ รายการที่13 300 300นะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่14เป็นหลวงปู่หลิวนะคะ หลวงปู่หลิวออกวัดโพไซทองนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทอง นี่ หลวงพ่อหลิวนะคะ ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ ออกวัดไซทองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ด้านหลังเป็นยันพระแบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังเป็นยันพระนะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่15นะคะ รายการที่15เป็นเหรียญดวงสมภพนะคะ ของหลวงพ่อมงคลราชมุนีนะคะ หรือหลวงปู่สดนะคะ นี่นะคะ หรือหลวงพ่อสดนะคะ เป็นเหรียญสแตมป์นี่นะคะ ดวงสมภพนะคะ ของหลวงพ่อมงคลราชมุนีนะคะ หลวงพ่อวัดปากน้ำนะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ สวยๆคลาสสิกนะคะ สวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่16นะคะ รายการที่16เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ กติกาของร้านเราง่ายๆนะคะ หากลูกค้าต้องการปิดเหรียญไหนรายการไหนนะคะ แจ้ง EP และลำดับเหรียญนะคะ ลูกค้าต้องการปิดเหรียญไหนรายการไหนนะคะ ลูกค้าแจ้ง EP และลำดับเหรียญนะคะ รายการที่16นะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ ด้านหลังมีลงรอยจานอักขระนะคะ ด้านหลังมีจานมือแบบนี้นะคะนี่ ด้านหลังมีจานมือนะคะ รายการนี้400 400นะคะ คุณลูกค้า รายการที่17นะคะ รายการที่17เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะ เก่าๆโบราณแบบนี้นะคะ เก่าๆโบราณแบบนี้เลย แต่ยังคงความสวยนะคะ ยังคงความสวยอยู่แบบนี้นะคะ มีผิวเปิดตามธรรมชาติเล็กน้อยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่17นะคะ หลวงพ่อธรรมจักรออกวัดธรรมมูลนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่18นะคะ รายการที่18เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะคะ ของหลวงปู่ดู หลวงปู่ศรีนะคะ ออกวัดสแก เหรียญพระพรหมสี่หน้านะคะนี่พรหมสี่หน้านะคะ ด้านหลังค่ะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลัง สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพระพรหมสี่หน้านะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่19นะคะ รายการที่19เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อพระปิดตา เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะ เป็นหล่อโบราณนะคะนี่ เป็นพระปิดตานะคะ ออกวัดน้อยนพคุณนะคะ เนื้อหาสวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ถูกใจไหมคะลูกค้า สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ หล่อเก่าๆกึกแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ สวยดีนะคะ สวยคลาสสิกแบบนี้เลย พระปิดตารายการนี้400 400นะคะ รายการที่20นะคะ รายการที่20เป็นพระครูวิมลนะคะศรีสาคร ออกวัดปากน้ำนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยค่ะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานฉลองอายุครบ 6 รอบ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นรูปพระปิดตานะคะ มีอักขระลายยันต์ยังพอมองเห็นนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ มีอักขระลายยันต์พอมองเห็นเนาะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่21นะคะ รายการที่21เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อห่วงนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อห่วงนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย หลวงพ่อห่วงนะคะ ด้านหลังค่ะ อักขระลายยันต์พอมองเห็นนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่22นะคะ รายการที่22นะคะ เป็นสมเด็จเป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญาเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยมีลงรักปิดทองแบบนี้นะคะนี่ สวยๆนะคะ ลูกค้า เป็นพระนางพญานะคะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบให้สวยๆพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะ สวยดีคลาสสิกแบบนี้ดีเลยนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่23นะคะ รายการที่23เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะเป็นหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ เป็นหล่อเก่าๆแบบนี้นะคะใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอเลยนะคะลูกค้า นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลยนะคะเนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย นี่นะคะ รายการที่23 300 300นะคะ รายการที่24นะคะ รายการที่24เป็นเหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาเจิมนะคะใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะลูกค้า เป็นเนื้อทองแดงรมดำแบบนี้นะคะหลวงปู่มหาเจิมนะคะสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย น่ารักน่าใช้นะคะท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะเก็บได้นะคะรายการนี้500 500นะคะ รายการที่25นะคะ รายการที่25เป็นพระผงหลวงปู่สุขนะคะ เป็นพระผงหลวงปู่สุขนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอเลยนะคะลูกค้า หลวงปู่สุขนะคะนี่ เป็นพระผงนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยดีคลาสสิกดีนะคะลูกค้า ด้านหลังค่ะ ออกวัดศรี อะไรเนี่ยศรีชัยวัฒนาราม หนองฉุน นะถ้าน้องอ่านออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะลูกค้า นี่นะคะ หลวงปู่สุขนะคะเนื้อผงเนื้อว่านนะคะรายการนี้400 400นะคะ รายการที่26นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะออกวัดโคสิตารามนะคะเรียมใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้เลย หลวงพ่อกวยนะคะชุติวโรนะคะ ด้านหลังค่ะ อักขระลายยันต์ด้านหลังนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้แบบนี้เลยนะคะรายการนี้400 400นะคะ รายการที่27นะคะรายการที่27พระ เป็นพระปรางไสยญาตินะคะเป็นเนื้อผงนะคะเรียมใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอนะคะนี่พี่ดูผิวดูเนื้อนะคะเป็นพระปรางไสยญาติสวยๆแบบนี้นะคะ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ สวยดีคลาสสิกดีนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยเลยพร้อมใช้พร้อมขึ้นคอนะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่28นะคะ รายการที่28เป็นพระนาคปกนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะเป็นพระกุวัดราชบูรณะนะคะ เรียมใส่กรอบให้เรียบร้อยเลยนะคะลูกค้า เป็นปกนาคปกเก่าๆนะคะนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้นะคะเป็นพระกุพระเก่านะคะลูกค้า เป็นพระกุพระเก่านะคะท่านใดชื่นชมชื่นชอบนะคะรายการที่28ก็300 300เท่านั้นนะคะ รายการที่29นะคะเป็นพระปิดตานะคะเป็นพระปิดตาเลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ทิมนะคะ อัดมวลสารแน่นๆแบบนี้นะคะนี่อัดมวลสารแน่นๆแบบนี้เลย สวยดีคลาสสิกดีนะคะลูกค้าสวยดีคลาสสิกดีแบบนี้เลย ใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะพระปิดตารายการนี้400 400นะคะ รายการที่30นะคะ รายการที่30เป็นสมเด็จวัดใต้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดใต้นะคะนี่เนื้อหาชัดเจนนะคะสมเด็จวัดใต้เรียมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะแต่ว่าไม่มีห่วงให้นะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยสวยๆแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลย สวยดีแหละแบบนี้นะคะ หากภาพไม่ชัดเจนขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะลูกค้า รายการที่30 400 400นะคะ รายการที่31นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อรวยนะคะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะใส่ตลับ ให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ใส่กรอบใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะนี่ สวยดีแบบนี้นะคะสวยดีแบบนี้เลยต่อโค้ดชัดเจนนะคะต่อโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย สวยมากนะคะรายการนี้ใส่ตลับให้สวยๆแมทๆแบบนี้เลย เป็นเหรียญไตรมาส59นะคะมีโค้ดชัดเจนนะคะเหรียญไตรมาส59นะคะมีโค้ดชัดเจนแบบนี้เลย ใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้500 500นะคะ รายการที่32นะคะ รายการที่32เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะ นี่ใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อว่านแบบนี้นะคะมีลงรักปิดทอง สมเด็จแหวกม่านนะคะองค์เล็กๆกำลังน่ารักน่าใช้นะคะ ด้านหลังนะคะ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังนะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ นี่ สมเด็จแหวกม่านใส่ตลับให้สวยๆน่ารักน่าใช้แบบนี้500 500นะคะลูกค้า รายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 เป็นพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะคะ ด้านหลังเป็นเครื่องอัฐบริขารแบบนี้นะคะ นี่ ใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้นะคะ ใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้เลย พระอาจารย์มั่นรายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 เป็นพระศิวลีเนื้อผงนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ ใส่กรอบพลาสติกให้พร้อมใช้พร้อมขึ้นคอแบบนี้นะคะ เรียมใส่กรอบพลาสติกให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าดูผิวดูเนื้อนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 เป็นภาพถ่ายของพระอาจารย์แดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ พระอาจารย์แดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เรียมใส่กรอบให้แบบนี้นะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 36 อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นภาพถ่ายหลวงปู่โต๊ะไหม ท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นกับน้องได้นะคะ แต่เป็นภาพถ่ายเก่าๆแบบนี้นะคะ ภาพถ่ายเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 เป็นพระร่วงนะคะ เป็นเหรียญพระร่วงกุเก่าแบบนี้นะคะ เรียมใส่กรอบให้แบบนี้นะคะ เป็นพระกุพระเก่านะคะ นี่ ดูเนื้อหานะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลย เป็นพระร่วงแบบนี้นะคะ รายการนี้ก็ 400 400 นะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายเป็นเลทหลวงพ่อรวยนะคะ นี่ เป็นเลทหลวงพ่อรวยนะคะ นี่นะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวย เป็นรุ่นชนะจนนะคะ เป็นเลทหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะคะ เนื้อหารายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ นี่ เป็นเลทหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นรุ่นชนะจน รายการนี้น้องให้ไปเลยนะคะ 700 เลทนะคะ 700 นะคะ เป็นเลท4บาทนะคะ เลท4บาทนะคะ 700 มีขนาด4บาทนะคะ รายการสุดท้าย สำหรับวันนี้นะคะ น้องขวัญพระบ้านก็ต้องฝากร้านเล็กๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนน้องกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้หาก EP นี้นะคะเหรียญไหนรายการไหนภาพไม่ชัดเจนนะคะลูกค้าสามารถทัก ID Line ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการนะคะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องน้องขวัญพระบ้านนะคะ หาก EP นี้ยังไม่ถูกใจรอชม EP ถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะหรือว่าจะย้อนกลับไปดู EP เก่าๆที่น้องได้ลงคลิปไว้ให้รับชมรับฟังได้แล้วนะคะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนร้านน้องนะคะเป็นร้านเล็กๆนะคะราคาเป็นกันเองราคาแบ่งปันนะคะลูกค้า สำหรับวันนี้น้องขวัญต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ